เอ้าเฮ้ยอัดตอนไหนวะ การที่เราไปวิ่งในป่านี้เจอผีไหม เอิ่มก็น่าคิดนะ โดยเฉพาะทางเปี่ยวสินะ จะรู้ได้ไง ว่าตรงไหนมีผี ทุกคน ตอนนี้ผมก็ถึงที่ เด็กเว้นตามมาดิ ตอนนี้ถึงที่ไอ้ป่าแล้วนะครับ ดูดูทุกคนดูรองเท้าผม <laughs> โคตรเท่คือมันขาดแล้วดูดูเสียง จี พี เอส ดูดูดู ดู จี พี เอส ฮะ นี่คือ จี พี เอส ที่จับผีเดี๋ยวเดี๋ยวขอลดเสียงก่อน นะฮะ ตอนนี้เรายังไม่เจออะไร เฮ้ย เฮ้ย มีบางอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้รู้สึกว่ามีบางอย่าง อยู่ข้างหน้านะ ดูทาง ตรงนี้ก็จะเป็นทางน้ำไหลนะ เดี๋ยวจะพาไปดู เฮ้ย มาใกล้ๆแล้ว เฮ้ย มันอยู่ใกล้ๆเลย เฮ้ย ตอนนี้โทรศัพท์สั่น ดูดิ เฮ้ย ผมรู้สึกว่าได้ยินเสียงอะไร เอ้าเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มีสองจุดฮะ มีหมาด้วย เอ้าไอ้เหี้ยหมาลงนาเขา <laughs> ขอเปลี่ยนทิศทางดีกว่าฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้าง เฮ้ยมันอยู่ข้างๆว่ะ ด้านหลังหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองเดินหนีนะ ลองเดินหนีก่อน จะหนีหนีด้วยหรือเปล่า ไม่อยู่ละ อ๋อสัญญาณหายฮะ เอาเฮ้ยสัญญาณหายฮัลโหล ชิบหายแล้วฮะ สัญญาณหาย เฮ้ยสัญญาณหายครับ เอ้า เมื่อกี้ยังมีอยู่เลยแต่ว่าเส้นทางมันทำไม ตรงนี้มันก็เป็นทางแบบนี่นะสามแยกอะ มันเออมันเป็นสามแยกดูดิ ทางนู้นจะเป็นทางเข้าไปตรงนู้นนะดูดูในแผนที่ แต่มันไม่มีแยกตรงนี้ปะโอ้มั่ว แอบมั่วนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ ที พี เอส ก็ เจอผีสองตัวนะ ผี ผีจริงหรือเปล่าวะก็ก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเควันนี้ก็ถือว่ามาชิวๆละกัน ใครมาข้างหลังวะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอไปวิ่งต่อก่อนละกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคลิปนี้แบบมีคนดูผมจะแบบเข้าป่านู้นนะ เข้าไปในป่ายางนะฮะ ดูซิว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้นะ